โอเค same same same
เออ เซได้ปลาคอใหญ่เขาเสียว
สำหรับน้องล่านี่ปลารสนี่โอเค same same
ปลารสเฮ็ดหยังกินฮึ
กินอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ ต้มเป็ดต้มอะไร
ต้มเป็ด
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 ต้มเป็ดต้มอะไรก็ได้
ไม่ต้มหรอกจะไปปิ้ง ปิ้งแล้วก็ลาบ
จ้ะ
ปิ้งลาบแซ่บ
จ้ะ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 
ปิ้งลาบบ่
ปิ้งแล้วก็ซับซับซับนะพ่อ
จ้ะ อ้วนสั่งโลหนึ่งกิโลอ้วนต้มหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลโอเค
ครับ
same same
เซมๆโอ้ยได้ผัวฝรั่งย่ำไหนเนาะ
Same same
same โอเคเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เอามามาเรียกใส่
อ่ะเออเออเออ
เสียใจบ่คือเกินไปขนาดแท้
เออเป๊ะเบิดนะ
บ่จังสั่งจังไรขีด
ตาย
เออจังไร
มันไปเขา
ไม่ใช
ขีด
่
ตา
มันบอกกระ
no have
ไล่ขนาด
เทินป่าไรป่า
เอา
แม่ค้า ก็ขนาด
no have เลยเป๊ะหนึ่งกิโล
มึงสิเอาเบิดนี่นะอีบ่พอหรือมึงสิเอา
บอกกูจะเอาเลยเพื่อนกูจะเอากิโลเป๊ะเลยเพื่อนอืม
อืม
กิโลเป๊ะเลยเพื่อน
เออจบแล้วมาถุงนะ
กิโลเป๊ะกิโลเป๊ะกูก็อยากได้เงิน
ไงมัน
ที่เขาเฟซนะเพื่อน
โอ้พูดอะเป็นยังไงเป็นยังไงโอเคโอ้ยไปไหน
ไอ้นาละ โอเคไปไปหนึ่งขีดใช่ไหมคะ
สิพายแล้วลงไปงมก็ได้
เค เคเคเคโอเครถ
ว้าว อืม
คนต้องเขียนไปนะว่าเฟซไปว่ารถปลารถ
อืม
โลหนึ่งขีดนี่ same same
อืม
เอาอย่ามาแพงไม่ใช่ no have
no have อีกเลย
ค่ะ no have
หกร้อยเนาะเนาะ
จ้า
กินน้ำกันนางกินน้ำกัน
โอเค no have
อย่ามาห ก
โอ้ย
โลละหกเจ็ดร้อยไม่ใช่
ใช่ ใช่
Same same
same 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 น้องนางเอ้ยพรเท่าไรเป็นเพื่อนเขาเนาะ
เจ้าก็เห็น
เห็นตัวเป็นเพื่อนเขานางเท่าไรเอ้ยพรเท่าไหร่
ไม่ อุ้ยปลาคอบางยานี่ไอ้ทรง
หืม
ปลาคอบางไงจะลองตาไว้หน่อย
เอา เอาอีกจะโลบ่นะเอาจะโลบ่เพื่อน
ไอ้โลนึงไปให้ไม่หอม
โลนึงโลนึงนางเอ้ยพรเท่าเอ้ยพรเท่าไรเอ้ยพรเท่าไรเอ้ยเจ้ามาบ้านเฮาบ่มันปีใหม่บ่เอ้ยไปบ่ได้ดอกเอ้ยบ่มีเฮือนซานลานเป็นเท่าไหร่เอ้ย
ปลาค่อก็มีเนาะ
เอ้ยพรเท่าไหร่นางเอ้ยพรเท่าไหร่นาง
น้ำลายเต็มหน้าเลย
เท่าไหร่เอ้ยพรเท่าสุดๆเลยอืมวันนี้เพื่อนเห็นเอ้ยว่าติ๊กโตคืองามเดี๋ยวห้อยงามตัวคนมันบริสุทธิ์เนาะอืมคนไม่ได้มั่วสุมกับใคร
เออเอาปลาคอก็ได้ไอ้ช่วงไปไปไปลูกเป็นอย่างอื่นเนาะ
ไม่ปลาดุก
ก็บ่เอ็นเด้อนี่
มันอร่อยดิเอ็นก็สั่งแต่มันอร่อย
ไปดู เอาปลาคอเอาปลาคอปลาคอ
เฮ็ดหยังกินครับปลาดุกนะ
ไม่บอกเพื่อนอะไร
ไอ้ น้องละ
ปลาคอเลย
ครับผม
เอามันอร่อยดิ
โอเค
เออจักอ้ายจักน้องจักอาวบัดนี้
เอาจนเอาจนเอาใหญ่เอาเอาเอาเอิญเอาดิ
ครับผมครับผม ครับผม
แต่ว่าสุดโตนี่เอิญป้าใหญ่
ครับแม่นครับ
ยายเอิญป้าใหญ่แต่ว่าสุดเอาใหญ่
ครับ
แต่เอา
เอา เอิญเอาเอาใหญ่อันนี้เอิญเอาใหญ่
เฮ้ยไม่ได้ซักได้ซักสูตรเลย
สักใหญ่นี่คือเอาใหญ่แต่คนที่เอิญสันนี่คือว่า
โอ้ย
ป้าใหญ่
โอ้ย
ได้ซักสูตรแล้วมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
เออ แต่ว่าเอิญเอิญ
เบิ่งกันเด้อนครถ้ำเต่ามื้อแลงนี่
แต่ว่าเรานี่เฮานี่เอิญเอา แต่ว่าเอิญยายนี่ป้าใหญ่